สวัสดีครับ ด้านหลังผมเป็นกระเบื้องที่จอดรถ เฟส1ถึงเฟส4ผมก็ไม่ได้ปูกระเบื้องที่จอดรถให้กับลูกค้านะครับ พอมาถึงเฟส5เราก็ปูกระเบื้องที่จอดรถ เกณฑ์ในการพิจารณาคือถ้าในพื้นที่เรามีการแข่งขันกันสูงเราก็ต้องหาจุดแตกต่าง พัฒนาให้มันดีขึ้น เพิ่มเติมเข้าไปใส่เข้าไป แต่ยังอยู่ในต้นทุนอยู่ แต่ถ้าในพื้นที่เรายังไม่ได้มีการแข่งขันอะไรกันสูงมากมาย บ้านประมาณนี้ก็ขายได้แล้ว ในงบประมาณนี้ ต้นทุนประมาณนี้ เราก็พิจารณาดูเอา ตอนที่ผมมาพัฒนาแรกๆที่ Enjoy Home ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ยังไม่มีการแข่งขันกันสูงเท่าไหร่ โครงการมี 2-3 โครงการย่อยโครงการใหญ่ยังไม่มี พอเราเดินทางมาถึงเฟส 4เริ่มมีโครงการอื่นมาแล้ว พอเฟส 5 เราถึงเริ่มปูกระเบื้องที่จอดรถ มีผลการตัดสินใจของลูกค้าเช่นกัน แต่ถ้าไม่ได้มีการแข่งขันกันสูงในพื้นที่ ก็ไม่ได้มีข้อเปรียบเทียบสักเท่าไหร่ พิจารณาดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ